Tech on Time หลังจากที่กระแสของผลิตภัณฑ์แบบสวมใส่หรือว่า wearable gadgets นั้นมีการพัฒนาและมีการออกมาให้อย่างมากมายทำให้ตลาดของ wearable gadget นั้นก็กว้างขึ้น ซึ่งนักพัฒนาหลายๆคนนั้นเริ่มมีความคิดสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด และเป็นการเสนอแนวคิดแบบใหม่ๆอีกด้วย อย่างเสื้อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่เป็นเสื้อที่ติดกล้องไว้รอบตัวสำหรับการถ่ายภาพในแบบ 360 องศานั่นเองครับ ซึ่งเสื้อตัวนี้นะครับเป็นผลงานการประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า Aposematic Jacket ของชินซวงบักคิมยองฮุง ชาวเกาหลีที่นำเสื้อคลุมแจ็คเก็ตมาติดกล้องไว้โดยรอบเอาไว้เก็บภาพแบบ 360 องศาครบทุกมุม โดยจะมีคอมพิวเตอร์จิ๋วอย่าง Raspberry Pi ซึ่งจะเป็นตัวควบคุมกล้องทั้งหมดผ่านการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเอง ดูไปดูมาแล้วก็แปลกตาครับสำหรับเสื้อตัวนี้เพราะว่าดูไกลๆแล้วเหมือนกับติดกระดุมไว้รอบตัวเลยสำหรับการทำงานของเสื้อตัวนี้ครับจะมีปุ่มให้กดบันทึกภาพพร้อมทั้งสามารถอัปโหลดอินเทอร์เน็ตได้ทันที โดยแนวคิดของผู้ผลิตนั้นบอกว่าการติดเลนส์ไว้อย่างเปิดเผยนี้ก็เพื่อเป็นการแจ้งให้ผู้อื่นทราบได้ว่าอาจจะกำลังบันทึกภาพอยู่ ซึ่งสามารถใช้เป็นการป้องกันตัวเองจากเหตุการณ์ต่างๆ ได้อีกด้วย เช่นกันครับ Tech on Time.